ข้อที่ สี่ ให้เขียนกฎของเกาส์สำหรับสนามแม่เหล็ก ก็ทำนองเดียวกันนะครับ กฎของเกาส์พูดถึงฟลักซ์ ดังนั้นในผู้เมื่อเราพูดถึงสนามแม่เหล็กมันก็คือฟลักซ์ของสนามแม่เหล็กนะเราสามารถเขียนได้ทำนองเดียวกันก็คืออินทิเกรตสนามแม่เหล็ก รอบพื้นที่ปิด จะพบว่ามีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ ก็คือถ้าเขียนเป็นคำพูดก็คือ เขียนได้ว่าฟลักซ์แม่เหล็กนะครับ ที่ผ่านผิวปิด จะมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ เพราะอะไร ถ้าเราพิจารณาแม่เหล็ก แท่งแม่เหล็กใดๆนะก็จะประกอบด้วยเคลื่อนขั้วเหนือและขั้วใต้ ถ้าเราเขียน magnetic flux เส้นแรงสนามแม่เหล็กเราจะได้สนามแม่เหล็กนี้แหละดังรูปแบบนี้นะก็คือพุ่งออกจากขั้วเหนือ และพุ่งเข้าหาขั้วใต้ พุ่งออกจากขั้วเหนือ พุ่งเข้าหาขั้วใต้เสมอนะดังนั้นไม่ว่าเราสร้างผิวปิด ขนาดเท่าไหร่ เราก็จะพบว่าเราจะพบสนาม <coughs> เราก็จะพบกับฟลักซ์หรือสนามแม่เหล็กที่พุ่งออกบริเวณหนึ่ง แล้วก็ไปพุ่งเข้าในบริเวณหนึ่งเสมอนะครับ ต่อให้เราแบ่งแม่เหล็กอันนี้เป็นแท่งแม่เหล็กเล็กๆกว่าเดิม เราก็จะได้แม่เหล็กเหนือใต้เสมอนะครับ ไม่ว่าเราจะแบ่งแม่เหล็กเป็นเล็กเท่าไหร่นะครับ นั่นก็คือความหมายของกฎของเกาส์สำหรับสนามแม่เหล็กก็คือฟลักซ์สุทธิที่ผ่านผิวปิดของสนามแม่เหล็กเนี่ยจะมีฟลักซ์เป็นศูนย์ หรือภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่าไม่มี magnetic ไม่มี magnetic monopole นะครับ ในธรรมชาตินะครับ แม่เหล็กคุณพบขั้วเหนือ คุณจะพบแม่เหล็กขั้วใต้ด้วยกันเสมอนะครับ จะไม่มีแม่เหล็กเดียวๆ <coughs> ไม่เหมือนประจุไฟฟ้านะประจุไฟฟ้าจะมีประจุบวก ให้สนามไฟฟ้าพุ่งออก มีประจุลบทำให้สนามไฟฟ้ามีทิศพุ่งเข้าได้ แต่กรณีสนามแม่เหล็กเนี่ยไม่มีแบบนั้นนะครับ